นู่นเตาไฟ หน้าหนาวก็จะก่ออย่างนี้แหละทุกคน ในบ้านจะได้อุ่นๆเนาะ
Hä, Fötzeli, hä? Schau, kannst noch hier sein, hä?
ส้มตำแซ่บๆ ใส่มะขามเปียกทุกคนดู เราเผ็ดๆเนาะพริกเกือบ20 เม็ดแล้วก็ แคบหมู แคบหนังหมูอบเอง สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับยายนาฟรีเดย์เหมือนเดิม นานเลยทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เพราะว่าไม่สบายอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังมีนัดหมออยู่ ก็ยังไม่หายดีทุกคนต้องกินยา ที่หมอให้ ตลอด ก็วันนี้ก็เลยจะพามาเดินป่า มาดูเห็ดนิดนึง คิดว่าเห็ดน่าจะหมดแล้วนะทุกคน ดูป่าสิ ไม่น่าจะมีเห็ดนะ เพราะว่ามันหนาวแล้วอะทุกคน ก็คือทางที่ยายเดินมาเนาะ แล้วก็เดินไปกันต่อทุกคน คิดว่าจะเดินลัดเลาะลงไป อีกฝั่งหนึ่งทุกคน ลัดภูเขาลงไปอ่ะ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้สิ เขาแผ่กิ่งก้านออกสวยมาก ดูดิ สวย โหกิ่งก้านเขา หน้าแขวนเปนอนนะทุกคน แต่ที่นี่มันหนาวมันทำไม่ได้ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย ป่ะเราเดินไปกันเรื่อยๆ ทุกคนเห็น เล็กๆแบบนี้ไหม จะมีหญ้าอยู่ข้างในนะทุกคน เป็นหญ้าแห้ง เนี่ย เห็นหญ้าไหมทุกคน คือเขาทำแบบนี้ไว้ในป่าเพื่อเอาหญ้าไว้ให้สัตว์กินนะทุกคน เขาจะทำมุงหลังคาเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เอาหญ้ามาใส่ไว้ เอาไว้ให้สัตว์กินเพื่อที่ว่า สัตว์จะได้ไม่ต้องไปกินต้นไม้ เล็กๆที่เขาปลูกใหม่อ่ะทุกคน ก็เลยต้องเอาหญ้ามาใส่ไว้ เอาไว้ให้สัตว์กิน อันนี้ก็จะเป็นกองฟืน ผ่าฟืนไว้ ฟืนที่เขาตัดลงมาต้นไม้ที่เขาตัดลงมาทำฟืนทุกคนคือ ต้นไม้เขาได้เช็คแล้วว่า สภาพคือไม่ได้แล้วเพราะว่า มันจะล้มใส่ทางหรือล้มใส่คนที่เข้าป่าทุกคนเขาก็ตัดออกแล้วก็ผ่าเป็นท่อนๆเนี่ย เขาจะเรียงฟืนไว้แบบนี้เลยทุกคน เรียงไว้ในป่านี่แหละ ถึงเวลาค่อยขึ้นมาเอา เรียงไว้เป็นปีอ่ะทุกคน ที่บ้านยายก็ ขึ้นมาตัดบนนี้เหมือนกัน แล้วก็ ใส่รถอีแต๊กลงไป ในป่าทุกคน ปกติเห็ดเยอะแยะเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ มันหนาวแล้วไม่ใช่หน้าเห็ดแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 5-10 องศาทุกคน เวลาเราเดินเราก็ต้องระวังเนาะเพราะว่า มันจะมีก้อนหิน ไหลลงมาจากข้างบนนู่น ภูเขาหน้าผานะทุกคนที่ยายถ่ายขึ้นไปข้างบนอะ ต้นไม้ก็ขึ้นตามไปเรื่อยๆตามภูเขาไปเรื่อยๆ เป็นภูเขาหน้าผา หินมันก็จะเป็นก้อนๆ เดินลงจากเขากันไปเรื่อยๆ ต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยขาวๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม ต้นเนี้ย เดี๋ยวยายจะซูมให้ดูนะ เหมือนเป็นตาทุกคนตาคนอะ เนี่ย ขาวๆที่ชี้ให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกลับกล้องแป๊บนึง เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหม เหมือนเป็นตาคนร้องไห้อะเนาะ เหมือนมาก น่าจะมีสองข้างเนาะทุกคนเนาะ เมื่อกี้ยายเดินขึ้นมาจาก ข้างล่างเป็นอีกทางหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ยายก็ลงอีกทางหนึ่ง ก็เดินลัดเขาลงมา คือต้นไม้บนภูเขาธรรมชาติมาก มีแต่เสียงนกร้อง วันนี้อากาศครึมๆนะทุกคน ออกหนาวๆ ข้างล่างนู้นน่ะที่เห็นน่ะเป็นหมู่บ้านที่ยายอยู่นะทุกคน ข้างล่างนู้นน่ะ ไปให้ดูหมู่บ้านอีกทีนึง ซูมก่อน นั่นแหละ นั่นน่ะ คือหมู่บ้านที่ยายอยู่ อือฮึ ไปเราไปกันต่อ ต้นไม้ต้นไหนถ้าใกล้จะล้มหรือว่า หมดอายุแล้วอ่ะทุกคนเขาก็จะทำกากบาทเอาไว้แล้วเขาก็จะตัดลงมา เนี่ย เขาก็จะเอานอนขวางไว้อย่างนั้นนะทุกคนเห็นปะ ตัดขวางไว้ เพราะถ้าไม่ขวางแล้วมันจะกลิ้งตกลงภูเขาอ่ะทุกคน แต่ถ้าไหนที่เขา หั่นเป็นท่อนๆแล้วหรือว่าที่เขาอนุญาตเนี้ย ยายก็มาเอาได้เอาไปทำฟืนหน้าหนาว ถ้ามันต้นพอไหวนะ ต้นพอสมควร แต่ถ้าต้นใหญ่เกินไปก็ไม่ไหว เอาไว้ก่อไฟหน้าหนาวทุกคน เนี่ยเราก็เดินลงจากภูเขาไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นโซนที่ก้อนหินหล่นลงมาจากหน้าผา ภูเขาหน้าผานู่นด้านหลัง ยายมาปั่นจักรยานบ่อยทุกคน แต่ต้องเบรกดีๆนะเพราะว่า ทางมันเป็นหิน เนี่ยเขาทำกั้นน้ำไว้กั้นหิมะ นี่ เนี่ยอันนี้คือทางน้ำไหลลงมาจากภูเขาข้างหลัง ก็ต้องกั้นไว้ไม่ให้ไหลลงมาแรงๆ กั้นทั้งน้ำกั้นทั้งหิมะแหละทุกคน ไปกันต่อ ทุกคน เมื่อกี้ยายได้ยินเสียง ก้อนหินถล่ม นู่น อยู่บนหน้าผา นู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ ก้อนหินถล่มลงมาทุกคน ไปเราก็จะเดินลงไป ทางมันโค้งทุกคน ทุกคนดูระหว่างทางที่ยายเดินลงมา ดูดิ มันแก่แล้วอะเป็นสีน้ำตาลแล้วอะ เต็มเลยทุกคนดูสิ มันเต็มเลย ดูดอกเล็กๆเนี่ย คือเขาแก่แล้วอะทุกคน เนี่ย ดูดิ ดอกเล็กๆ ในป่านู่นเต็มเลยทุกคน ผักอันนี้กินได้นะทุกคน เขาจะมียอดช่วง ต้นปีอะเนาะตอนนี้ก็ยังมีอีกมียอดอยู่นะ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิ อร่อยมาก นี่ไงทุกคน ยายจะให้ดู อุ้ยหักเลย เนี่ยคือยอดเหมือน เห็นไหมทุกคน เนี่ย ที่นี่ยอดเรียกว่ายอดตำลึงตำลึงป่าตำลึงสวิต เนี่ยทุกคนเอาไปลวกกินกับน้ำพริก อร่อยสุดๆอ่ะ เนี่ย คนไทยที่สวิตจะรู้จักหมดแหละทุกคน ดูเครือเขา เถาวัลย์เขา เถาวัลย์เขาอย่างเงี้ยดูดิทุกคน เนี่ยเอาไปตัดทำเป็นยาสูบได้ คนสวิตเขาบอก ไอ้เถาวัลย์ไอ้นี่นะ ของยอดเมื่อกี้อะยอดตำลึงป่า ข้างในก็จะเป็นเหมือนยาสูบทุกคน เนี่ยแก้ขัดได้เวลาคนเข้าป่าเขาจะตัดเอาเนี้ยแหละมาสูบ ซูมให้ดู นั่นแหละ ไปกันต่อ หมู่บ้านอยู่ข้างล่างหมู่บ้านยายนาไม่ใหญ่นะทุกคน เนี่ยดูดิ300-400หลังคาเรือน อยู่หลังป่านู่น เอาล่ะทุกคนยายนาคิดว่ายายนาจะรีบเดินกลับบ้านแล้วเพราะว่าฝนจะตกแล้วอะทุกคนดูท้องฟ้าสิ เห็นไหม ท้องฟ้าแบบมีฝนลงเม็ดนิดๆทุกคน
มาทุกคน วันนี้เรามาตำมะละกอกันดีกว่าเพราะว่า อากาศหนาวมากฝนตกทุกคนแล้วดูมะเขือเทศจากสวนของยายนาสิ มันเยอะมากลูกเขียวก็ปล่อยทิ้งไปเยอะไม่แน่ใจว่าลูกสีเขียวกินได้ไหมมะเขือเทศอ่ะเพราะว่า ยายไม่กล้ากินอ่ะเนาะก็เลยเอาทิ้งไปเลย ก็เก็บมาเฉพาะลูกที่มันแบบ กึ่งเขียวกึ่งแดงนิดนึงเนี่ย เพราะว่าอากาศข้างนอกมัน 3-4 องศาทุกคน ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ต้องตำส้มตำ แล้วก็ตำแจ่วมะเขือเทศบ้าง ใส่ปลาร้าเป็นตัวอย่างเงี้ยทุกคนเผามะเขือเทศเนาะ อุ้ยอร่อยนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ แจ่วมะเขือเทศ สุดยอด ยายนาไม่ใช่เซียนฝานมะละกอนะทุกคน ส่วนมากจะใช้ที่ขูดเอาแต่วันนี้นึกอยากกินแบบสับอ่ะ ก็เลยไม่เซียนเท่าไหร่ กลัวมือด้วยชิ้นก็ไม่สวย มะละกอซื้อมาจากร้านไทยนานแล้วทุกคน ลูกเขาค่อนข้างที่จะเหี่ยวแล้วเพราะว่า มันได้3 อาทิตย์แล้วทุกคนเก็บได้นานมาก เดี๋ยวไปไทยเราก็ได้ไปกินที่เมืองไทยทุกคนเราก็ต้องรีบตำให้หมดซะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน นับ เขาดาว จะได้ไปเมืองไทยแล้ว จะได้ไปกินต้มแซ่บนะแซ่บเนื้อโทษทีแซ่บเนื้อ เครื่องในวัว เอ็นแก้วพวกนี้นะต้มแซ่บต้มขมอย่างเงี้ยทุกคน พูดแล้วน้ำลายไหล อยากกินทันที ยายคิดว่ามันน่าจะพอ จะลวกเส้นขนมจีนดีไหม ลวกทีไรกินไม่เคยหมดเลย ลวกแล้วก็เอาทิ้ง เอาอีกสักนิดนึง เอาตรงนี้มันทิ้งไปนะทุกคนจะใช้ตะเกียบควาน เม็ดเขาออกมา จะได้ไม่เข้าไปในมะละกอของเราเนาะในจานของเราเนาะที่เราสับไว้อะทุกคน มะละกอพันธุ์นี้เม็ดเยอะมาก แล้วก็เม็ดเล็กๆด้วยนะ เม็ดไม่ใหญ่ นี่ ยายนาจะห่อฟอยล์ไว้อย่างนี้เนาะ กระดาษฟอยล์เนี่ยเขาจะเก็บไว้ได้นานทุกคน แต่ไม่ต้องปิดตายหรอกให้เขาหายใจได้บ้างเนี่ยหัวท้ายเนี่ย ก็เข้าตู้เย็นไว้ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องตำกัน โอเค อบแคบหมูกินกับส้มตำทุกคน ใช้ที่ เวลา10นาทีอุณหภูมิ160กรอบอย่างเงี้ยทุกคน แต่เป็นแคบหนังหมูไงมันก็จะแบบว่าเขาก็จะแบบ ชิ้นเล็กๆอ่ะทุกคน มันก็ร้อนมาก เราใช้เตาเล็กอ่ะ เตาอย่างเงี้ย เนี่ยอบอะไรได้ทันใจมากหม้อไร้น้ำมันอันนี้นะ สุดยอดอ่ะทุกคน ใส่ลงไป ตามด้วยพริกสด ใส่ลงไป ตำทุกคน มะเขือเทศทุกคน มะเขือเทศเยอะมาก อยู่ในสวนใส่ไปเลย กี่หัวก็ใส่ไป เยอะเหลือเกิน สูตรนี้ยายนาไม่ใช้ไอ้ น้ำมะนาวนะทุกคนเพราะว่า มีแต่มะนาวเหลืองอ่ะอยากกินมะนาวเขียวมากกว่า ผงนัวทุกคน แล้วแต่คนชอบใส่น้อยใส่มาก ยายนาจะใช้น้ำมะขามเปียกแทนมะนาว เพราะว่าน้ำมะขามเปียกอ่ะ ยายนามีความคิดว่า ถ้าเราเอาส้มตำที่เรากินไม่หมดอ่ะ เก็บไว้กินต่อวันหลังเนี่ยมันจะไม่ส้มตำจะไม่คายเครื่องนะทุกคนจริงส้มตำจะไม่คายเครื่อง ขาดอะไรอีกเนาะ ปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าสองยี่ห้อผสมกัน ยี่ห้อเดียวไม่สะใจสองยี่ห้อเลย ยี่ห้อหนึ่ง3ช้อน เห็นกระปุกก็รู้แล้วเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นของใคร ไอ้ยี่ห้อนี้2ช้อนพอเอ้ยหรือช้อนครึ่งพอ บรรเลง
ใส่เส้นลงไปทุกคน เส้นมะละกอ คิดว่ายายจะไม่ลวกเส้นขนมจีนหรอกเพราะว่า จะกินกับแคบหมู
อบแคบหมูไว้แล้ว เป็นโรคจิตแล้วทุกคน ตำแล้วต้องชิม ชิมดูก่อน อร่อยมาก แซ่บ โหเผ็ดสะใจทุกคน มีแครอทอยู่ อันนี้ก็คือปลูกไว้ในสวนนะทุกคน โตได้แค่นี้จริงๆ นิดเดียว ดูดิ มันหนาวไงทุกคน เนี่ย แค่นี้เอง <coughs> แล้วก็มี ต้องเอาผักออกจากสวน <coughs> เพราะว่าฝนตก อากาศอย่างเงี้ยทุกคนมันหนาว เริ่มจะหนาวแล้ว ไปไหนก็ต้องเอาเสื้อหนาวไปด้วย อากาศเริ่มแบบ ไม่น่าไว้ใจ ตอนนี้ยายนาไม่ได้ออกไปทำคลิปนอกบ้านเลย เพราะว่าตัวเองไม่ค่อยสบายด้วย และอีกอย่าง ฝนตกอะทุกคน อากาศเย็นมาก แล้วเรายิ่งแบบแพ้อากาศเนาะ <coughs> ก็เลยแบบ ต้องอยู่ในบ้าน ก็ออกนอกบ้านบ้างตอนที่ฝนไม่ตกเนาะ มาทุกคน ส้มตำ <laughs> อร่อย เผ็ดสะใจ แครอท <laughs> ลูกนิดเดียว พูดถึงเรื่องส้มตำทุกคนต้องใช้มีดสับนะ ถึงจะอร่อย สับมะละกอนะ ถ้าเราขูดเอาแบบมันจะไม่ค่อยได้ฟิล เดี๋ยวยายนาจะกลับเมืองไทยแล้ว ไปทำคลิปที่เมืองไทย ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวมุมไหน เพราะว่า ไปมาเกือบหมดละ น่าจะอยู่แต่บ้านละทุกคน จะออกไปทำคลิปตามป่าตามเขาบ้าง ตามน้ำตกตามทะเลบ้างอะไรเงี้ย อร่อย แครอทเพิ่งขุดมาจากสวนแล้วแบบ มันหวานอะทุกคน ผักชีนี่ก็เก็บออกมาจากในสวน ต้นใหญ่ละ เป็นดอกหมดละ เผ็ดมาก หน้าหนาวนี่แหละทุกคน จะได้ไปทำคลิปวิดีโอ กับหิมะ เพราะว่าหน้าหนาวต้องขึ้นไปทำงานบนร้านอาหาร บนภูเขา เวลาเลิกก็ เวลาไปก็หอบไม้สกีไปด้วย เวลาเลิกงานก็ขี่ไม้สกีลงมาจากเขา เล่นสกีลงมา เผ็ดแบบเหงื่อแตกเลยทุกคน เผ็ดมาก แคบหนังหมูกรอบมาก โอ้เผ็ด เผ็ด เผ็ดเอาเรื่อง ใส่พริกเยอะ เกือบ20 เม็ดอะ ทั้งพริกสดพริกแห้งรวมกันไปอะทุกคน อย่างนี้แหละจะได้หายเป็นหวัดเนาะ ในสวนธรรมชาติทุกคนไม่ได้ใส่อะไรเลย ผักกาดนี่ซื้อมาว่าจะกินกับลาบ ไม่ได้ทำลาบสักที กินกับส้มตำแทนแล้วกัน มะขามเปียกอ่ะจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคน จะไม่เปรี้ยวโดดอ่ะ มะขามเปียกเอามาจากเมืองไทย ถ้าที่เนี่ยจะเป็นของอินเดียแล้วมันกินไม่อร่อยไง มันจะเปรี้ยวโดดๆเนาะ ไปทีไรพลาดไม่ได้ก็คือมะขามเปียก พริกแห้ง สิ่งที่พลาดไม่ได้แล้วทุกคน
มาแล้ว
ส้มตำเผ็ดอ่ะ ยายก็ได้น้ำมะตูมเย็นๆมานิดนึง แก้วหนึ่ง น้ำมะตูมแก้เผ็ดเนาะ เย็นชื่นใจเพราะว่าส้มตำเผ็ดมาก โอ้ สุดยอด นู่นแหละทุกคนต้องรอให้แบบไม่มีฝนน่ะ ยายจะออกไปทำคลิปข้างนอกได้ หนาวไม่เท่าไหร่แต่ว่า ฝนตกเนี่ยมันรำคาญ เพราะว่า เราเปียกไง ความหนาวนี่สู้ได้ มะเขือเทศในสวนเนี่ย มีประมาณ4ชนิดทุกคน มีลูกกลมๆใหญ่ๆ ใหญ่เลยนะ แล้วก็กลมเล็ก แล้วก็กลมเล็กๆ แล้วก็ลูกเรียวๆ แล้วก็ลูกเหมือนแบบคล้ายๆหยดน้ำอ่ะ คือนางขึ้นมาเองเลยอ่ะ สงสัยที่เราเอาไปทิ้งที่ถังขยะที่คอมโพสอ่ะ แล้วนางก็ขึ้นมาเอง ขึ้นในสวนเพราะว่ายายไปเอาดินตรงที่ทิ้งพวกผักพวกอะไรพวกเนี้ย ยายไปเอาดินมาใส่ในหน้าสวนใช่ไหม แล้วสงสัยเม็ดที่ยายเคยซื้อกินอ่ะ เม็ดของมะเขือเทศอ่ะ นางก็เลยขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องปลูกเลย ไม่ได้ปลูกสักอย่างเลย ทุกคนขึ้นเอง ก็โชคดีอยู่นะ ได้กิน ธรรมชาติ ทุกคนตอนนี้เมืองไทยก็ฝนตกน้ำท่วมใช่ไหม ก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันเนาะ สุขภาพสำคัญที่สุด ถึงเราทำงานเราได้เงินเยอะขนาดไหน ถ้าเราเป็นอะไรไป เราก็ต้องเอาเงินที่เราได้มาเป็นรักษาตัวเอง เหมือนยายนา ทำงานมาเยอะ พอจะล้มป่วยปุ๊บคือทำงานไม่ได้เลย ปีนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่าสุขภาพเราแย่ ไม่ได้เป็นโรคเดียวอะทุกคน ไม่ได้ว่าเป็นแค่ผิวหนังที่มันคันอย่างเงี้ย เป็นโรคหอบหืดด้วยอะ พอเราเหนื่อยแล้วแบบ เราหายใจไม่ทันเงี้ย บางทีแทบขาดใจอะ แก่ตัวมามันก็เป็นเองอะทุกคน งงมาก จากที่ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ แต่ภูมิแพ้นี่เป็นมานานแล้วล่ะ จะ30 ปีละ พอภูมิแพ้เราไม่หาย เราเป็นหวัดเป็นน้ำมูก โรคอื่นก็เข้ามาแทรกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ร่างกายต้านทานไม่ไหว ไม่ไหวละ โอเคทุกคน ยังไงยายนาก็ คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าละกันว่า ยายนาจะไปทำคลิปที่เมืองไทย หรือว่ายังไงต่อเนาะเดี๋ยวติดตามกันตอนคลิปหน้า ก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวจะได้กลับไทยละ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามยายนาฟรีเดย์ ไม่ต้องลืมยายนานะยายนายังอยู่ทุกคน ถ้ายายนาสบายดีก็คือจะทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆ จริงๆก็ไม่อยากทำคลิปที่แบบซ้ำๆเนาะเราอยากจะไปที่อื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูกัน ก็สุดท้ายนี้ยายนาก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รักษาสุขภาพเนาะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดหมื่นให้ได้แสนคิดแสนให้ได้ล้านเนาะทุกคนเนาะโอเคงั้นยายนา ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย